ถ้ามันจะเป็นแบบเนี้ย ถ้ากูแต่ตัวกูอยากถามพี่ตอนมากเลยเว้ยว่าแกได้ดิวหรือว่ามีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่ากูรู้จักฟ้าแต่ถ้ากูถามพี่ตอนอะเท่ากับกูจะหักหน้าฟ้าที่ฟ้ามาบอกความลับของฟ้ากับเราเข้าใจป่ะเพื่อนถ้า Diamond Head มีอะแสดงว่าถูกไหมถ้า Diamond Head มี แสดงว่าเขาต้องรวมกับสักแก๊งหนึ่งเข้าใจความหมายพี่ไหมซึ่งถ้าเขาไปไม่ได้ก็คือเป็นเสียไม่ได้เพราะเสียไม่ได้เงินทองเยอะที่สุดถ้าเป็นโอเวอร์ก็คงไม่ครบอยู่ดี
อืม อ่า อืม พี่ตอนก่อนที่ผมจะว่าไป airdrop อะ
ล่าสุดถึงตรงไหนนะพี่ลืม
ล่าสุดถึงตรงที่ว่าพี่บอกว่าพี่อยากขายให้ผมอยู่แล้วแต่ว่าจะขายให้ตอน airdrop 40 คนมาถูกปะ
ถูกต้องอ่ะพี่จะพูดต่อว่า
อ่า
พี่ลองพูดให้ฟ้าคิดกันนะว่าพี่พูดถึงกรณีที่แย่ที่สุดนะฟ้าแย่ที่สุดเลยนะแย่สุดคือกรณีที่ว่า
อืม
ทั้งสามแก๊งนั้นเขาร่วมมือกันถูกไหม ซึ่งพี่จะไม่ปล่อยให้ฟ้า
อันนี้คือแย่ที่สุด
อันนี้คือแย่ที่สุดคือถ้ากับว่าถ้าสามแก๊งร่วมมือกันคือติดตูดพี่เลยตอนนี้ ติดจี้เลยไม่แน่เผื่อแซงหรือไม่ก็เท่ากันเลยเข้าใจป่ะฟ้า
อืม
เพราะพี่อัพได้แต่ตั้งแต่เมื่อคืน ซึ่งตอนเนี้ยมันเกินมาแล้วเว้ยมันเกินมาอีก2 ลูกแล้วเข้าใจปะตอนเนี้ย
อืม แต่ก็คือยังไงสุดท้ายแล้วตอนเนี้ยถึงของพี่มันครบแล้วแต่ยังไงพี่ก็ต้องไปเล่นเพื่อที่จะกันเขาก่อนถูกปะ
ถูกกันได้เท่าที่กันได้เท่าที่กันอ่ะแต่ถ้าพี่ยาวิ่งมาได้กันง่ายกว่านี้แล้วที่พี่จะบอกว่าข้อเสนอยาวิ่งของเราอ่ะหรือยากันตันพี่โอเคทุกอย่างเลยเว้ย แต่ ไม่ว่าจะเป็น story หรืออะไรฟ้าจะมาซื้อฟ้าบอกพี่ โอเคปะ
อันนี้ผมบอกพี่หน่อยได้ไหมไอเวทที่มึงคุยกับกูอะมึงลองบอกเขาดิ ที่เราคุยกัน
มันเหมือนน้องๆแบบอารมณ์ประมาณแบบว่าขอแบบ ไปใช้ใน AirDrop 10 คนด้วยได้ไหมแต่ว่าถ้าเกิดเจอตีอาร์ก็คือไม่ใช้เลย
อืมอย่างน้อยผมขอใช้กับตี้อื่นได้ปะพี่ แก๊งอื่นอะ
ได้ ก็คือถ้าเจอพวกพี่เองจะไม่ใช้เลยถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
ใช่ครับใช่ใช่
ได้ครับนั้นโอเค ก็คือแต่จนกระทั่งถ้า ไดมอนด์เฮดมี หนึ่งแก๊งใช่ไหมมึงก็ใช้กับไดมอนด์เฮดได้เข้าใจความหมายพี่ไหมมึงก็ไปใช้ไดมอนด์เฮดเลยเข้าใจความหมายปะ
อืม
หรือมึงจะเจอเสียไม่ได้มึงจะใช้มึงก็ใช้เลยแล้วแต่เจอพี่มึงห้ามใช้แค่นั้นเอง
อืมได้พี่
แต่ถ้า สมมติแย่สุดก็คือเสียไม่ได้ก็มีไดมอนด์เฮดก็มี มึงใช้ก็ใช้เลยเข้าใจปะ งงไหม
ใช่ครับผมมองว่าอาจจะได้ตรงนี้ไปเลยเพราะว่าถ้าเกิดว่าพวกผมได้ใช้แล้วก็ไป
อืมเข้าใจพี่เข้าใจ
ได้สู้กับตี้อื่นอย่างเงี้ยใช่ไหม
ใช่ถูกต้องครับถูกต้อง
เพราะว่ามาเจออาเพราะอาได้เปรียบแล้วเพราะว่าพวกผมกดไม่ได้ก็คือตามที่พูดกันคือไม่ใช้
ใช่ แต่ถ้าบ้านใหญ่เราเจอกันก็ พี่ยังไม่ได้คุยกับแก๊งเลยพี่ขอคุยกับแก๊งก่อนได้ไหมอะ
ได้พี่ได้ครับได้
แต่ว่าพี่ว่าเปอร์เซ็นต์พี่ว่าเปอร์เซ็นต์มันก็ยากเพราะพี่ยังไม่รู้ว่าระบบบ้านใหญ่มันจะจับแค่บ้านใหญ่อย่างเดียวหรือบ้านเล็กบ้านใหญ่ใครป่ะฟ้า
พี่ถามคนในแก๊งก่อนดีกว่า
ถ้ามันจับบ้านเล็กบ้านใหญ่อะโอ้โหโอกาสเจอแม่งโคตรน้อยถ้ามึงมาเจอกูคือมึงก็โคตรซวยอะแบบซวยอะไม่ได้ซวยธรรมดาโคตรซวยอะ
อืม
ดวงอะเข้าใจปะ
เพราะว่า ไอ้รอบนั้นที่เขาประชุมกันก็ผมก็ไม่ได้ฟังไงว่ามันจะเป็นการเล่นแบบไหนไอ้ airdrop บ้าน40คน
ใช่พี่ก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ามันจะรวมหรือเปล่าถ้ามันรวมก็ถือเป็นโชคดีของเราที่มันลดการเจอได้น้อยลงเว้ยแต่ถ้ามันไม่รวม มันก็อาจจะมีโอกาสเจอกันบ่อยหน่อยแต่พี่ว่ามันก็คงไม่บ่อยขนาดนั้นหรอกแล้วมึงคราวเนี้ย มึงจะสมมติถ้ามึงเจอแก๊งอื่นอ่ะมึงจะไปใช้มึงเอาไปใช้เลย
ได้ครับพี่ได้ครับ
โอเคก็ตามนี้สำหรับ เรื่องของเราโอเคไหมฟ้า
โอเคครับพี่
ได้ตามนั้นเลยก็ถ้า
พี่ลองคุยกับคนในแก๊งก่อนไหมว่าโอเคกันหรือเปล่าอย่างเงี้ย
น่าโอเคแหละมั้งมันก็เคารพกันอย่างการอย่างพี่อยู่แล้วพวกมันอะ เพราะพี่ก็รู้สึกว่ามันไอ้เวฟฟิวว่าไงอะ ถ้าเขาเจอเราขายให้เขาแต่ว่าเขาไม่ใช้เอากูต้องเท้าความก่อนว่า
เพราะว่า
ไอ้ฟ้ามึงเล่าให้เพื่อนพี่ฟังอีกทีได้ไหมเอาแค่ตอนแรกๆอะเรื่อง
ที่ผมคุยที่ผมมาบอกพี่ใช่ปะ
ใช่
ก็
ฟังได้โตฟังได้โตฟังดิโต
เมื่อวานอ่ะพี่เกตเขาโทรมาหาผมตอนประมาณตี 3ตี 4จะมาขอเงินทองแก๊งผม เพื่อเอาไปอัพบ้านเวล3
ขอเลยถูกไหม ขอถูกไหมฟ้าขอเลยใช่ไหม
ขอเลยแต่ว่าก็มีข้อแลกเปลี่ยนมีสัญญาให้ไงก็คือจะขายให้เฉพาะแก๊งผมแก๊งเดียว แต่คือที่พวกผมคิดกันนะผมมาคุยกันมาแล้วผมมาคุยกันว่า มันคือกับ Diamond Head มันไม่ได้ญาติดีอะไรกับพวกผมไงพี่ มันเวลาไปเล่นกิจกรรมอะไรทุกอย่างมันด่าพวกผมหมดอะแล้วทำไมผมถึงต้องไปให้มันนะ ก็เลยคุยกับพี่โกว่าอย่างเงี้ยถ้าสมมติเขากับผมอะเขายังมาขอเลยแล้วกับแก๊งอื่นก็อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่าฮะ อือฮึ
อืม
แล้วกูได้คิดต่อไอ้โบ๊ทว่าสุดท้ายแล้วอะ เราเงิน
แต่มันมีแก๊งหนึ่งนี่ที่พี่เกตเขาไอ้นี่ถูกไหมไอ้ใครนะคิมอ่ะ
ใช่คุณบอกว่าเปอร์เซ็นต์เป็นไปได้มากที่สุดอะ
โอเวอร์
อืม
คือพี่เกตอะจะได้เงินจาก ทีมอะแน่นอนเว้ยโบ๊ท
แต่โอเวอร์เล่นน้อยมากเลยนะ
แต่กูว่าแสนสองแสนนั่นแหละโอเวอร์อะ
ใช่แต่ ใช่กูถึงบอกว่าโอเวอร์บีแค่แสนสองแสนเว้ยแต่สิ่งที่เราต้องผวาถ้าเขาดีลกับเสียไม่ได้อะมึงเข้าใจไหมแต่กูคิดว่ามันก็ยากมากๆเลยเว้ยซึ่งกูไม่อยากคิดเองไปก่อนเว้ยเพราะกูก็ไม่สามารถไปถามเสียไม่ได้ เพราะว่ากูไม่จำเป็นต้องไป
แต่เขาก็ใส่กันบ่อยอยู่กูว่าไม่น่าหรอก
ใช่กูไม่จำเป็นต้องเดินไปถามเขาเว้ยเพราะว่าเราถือไพ่เหนือกว่าถ้าเขาอยากจะมาคุยเรื่องดีลกับเราอะต้องมาแบบฟ้าเว้ยกูพูดว่าโบ๊ทกูไม่ได้แบบถืออีโก้อีทิติเลยนะฟ้ามันก็มาเปิดใจคุยกับเราตรงๆเว้ยถูกปะล่ะ
อืม
สุดท้ายแล้วอะถ้า จะพูดยังไงดีวะถ้ามันจะเป็นแบบเนี้ย ถ้ากูแต่ตัวกูอยากถามพี่ตอนมากๆเลยเว้ยว่าแก ว่าแกได้ดิวหรือว่ามีอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเพราะว่ากูรู้จักฟ้าแต่ถ้ากูถามพี่ตอนอะถ้ากับกูจะหักหน้าฟ้าที่ฟ้ามาบอกความลับของฟ้ากับเราเข้าใจป่ะเพื่อน
อืม
แต่ฟ้ามัน spoil คนดูไปแล้วนะเพื่อน ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าเงินอีกก้อนอยู่ที่เรามึงเข้าใจไหม เงินเทีย
ว่าของเฮียใช่ไหม
อืมอ๋อ
ไงใช่เพราะเวทไปเข้าที่นู่นแล้วไง
อ่า
อีโรชิแล้ว
แต่เราก็เก็บมานานมากเลยนะ
ฟ้าก็พูดเลยบอกว่าเงินอุตส่าห์เก็บมาโคตรนานอ่ะโคตรนานฟ้า
ไอ้ผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูดผมไม่ได้พูดนะ
เออดีแล้ว
อ้าวฟ้าอ้าว
ไม่แต่ว่าเพื่อนผมเป็นคนบอก
อ๋อ
เออไอเวฟไม่ได้พูด
นี่เป็นว่าอะไรที่สาสุดท้ายถ้ามันเป็นความลับในแกงสุดท้ายเองตอนนี้เอง
อุตส่าห์เป็นนัดส่งยากัน
กูไปนัดกันโคตรไกลอ่ะฟ้ากูไปนัดริมทะเลมึงถ่ายเวสดิโคตรไกลอ่ะแบบท่าเรือกูนึกว่าแบบแลกเปลี่ยนยาเทรดของกันอ่ะ
รออะไรอ่ะ แม่งเหมือนในหนังเลย
เหมือนหนังเลยฟ้าพูดจริงไอ้เหี้ย
แต่มันก็ไม่มีใครรู้ไงอยู่ดีพี่โผล่มาบึ้มเวล3เพิ่งจะมารู้กันเวล2 มันยังไม่มีใครรู้เลยว่าพี่บ้านเวล2อ่ะ
รออะไรอ่ะ ใช่เวล3น้องเอาตอนแรกอะนะ แต่ก่อนที่กูบอกมึงแหละว่าตอนที่กูได้เงินจากเทียมาตอนนั้นกูเวล2เลยเว้ยตอนนั้นอะ
อืม
แต่รอแอดมินอัปเดตเหมือนตอนนี้
ก็ที่ผมคิดอะถ้าสู้แบบว่าไปให้ดัมเบิลเฮดแล้วอนาคตผมมีปัญหากับเขาเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ให้พวกผมครับก็ได้ถูกปะแล้วถ้ามีปัญหาขึ้นมาอย่างเงี้ยคือมันจะเอาผมเมื่อไหร่ก็ได้อะ อืม
ฟ้าแต่กูว่ามึงอะถามได้นะพี่ตอนอะ
ถ้าให้ผมถามเหรอ
ไอ้เหี้ย
เออจริง
ก็ชิง เหลี่ยมชิงคมอะกูถามไม่ได้อยู่แล้วเพราะกูไม่มีสิทธิ์รู้เว้ย แต่มึงอะ มึงเข้าใจปะ เพราะว่าที่พี่เกตบอกมึงอะเพราะว่าที่เขาบอกเราบอกมึงก็เพราะว่าเขาอะอยากตามอาให้ทันถูกไหม เขามึงเข้าใจที่กูสื่อไหม
อืม อืมเข้าใจพี่เข้าใจเข้าใจ
ซึ่งเขาอาจจะมีสิทธิ์ถามทุกแก๊งยกเว้นแก๊งพี่อยู่แล้วซึ่งที่พี่ไม่รู้เหี้ยเลยเข้าใจความหมายปะ นั่นแหละพี่ก็ถึง
แล้วสุดท้าย ถึงผมไปถามเขาอะสุดท้ายอะ เขาจะโกหกหรือไม่โกหกอันนี้เราก็ไม่สามารถรับรู้ได้ถูกปะล่ะพี่ แต่แค่ถ้าตามที่เราวิเคราะห์ไว้ก็คือถ้าสมมติพี่มียากันสตันแล้วออกมาเล่นแล้วถ้าฝั่งเขามีทั้งคู่อะมันก็ชัดแล้วปะมันก็คือคำตอบแล้วใช่ไหมอย่างนั้นอะ
ก็ถูก
ถูกเพราะว่าไม่น่ามีใครเงินถึง
อืม พี่ก็ลองไปถามดูแต่ถ้าให้ผมถามผมไม่อยากถามอะพี่ มันแบบ คือตัวผมเองผมก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วว่าพี่เกตมันก็มาถามผมเมื่อวานไงเรื่องดิวเรื่องเงินทองอะ
แบบที่ฟ้าพูดก็ถูกโก เรา
มันคือเรารู้อยู่แล้วอะพี่
รอดูกับตาก็ได้อะ
อ๋อฟ้ากูไม่ได้พูดเลยเหรอเมื่อกี้
อืมไม่ได้ยินอะไรเลย
ตั้งแต่ตอนไหนวะกูพูดตั้งนานเอ็นหลุด โอ้โหย กูบอกว่าถ้ามึงกูบอกแต่ถ้ามึงไปใช้กับแก๊งอื่นนะถูกไหมฟ้าตอนแรกอะ เท่ากับมึงก็จะเปิดเผยดีลมึงกับกูนะแล้วจะทำให้ไดมอนเฮดกับเสียไม่ได้ผวาเมื่อไหร่ไหม
อืม
ซึ่งถ้าภาพที่ควรออกมาที่สุด พี่เกตโทรมาฟ้า แป๊บนึง ฮัลโหลครับพี่เกต ครับผม ใครพี่ชื่ออะไรครับพี่ ไอฟิวมึงได้ไปนัดสเลนเดอร์พี่เกตไปปะเพื่อน
อะไรเราซื้อเฟรมแต่เขาขายให้ครบแล้วเราก็ไม่ได้ซื้อแล้ว
ได้ครับพี่ได้ครับ
อะไร
อ๋อเรื่องปืนไม่รู้ว่ะ
คุณไม่รู้
ที่หน้า นี่คนดูบอกกูหน้าเพราะเมื่อกี้พี่เกตโทรมาหน้ากูเสียจังเลยเพื่อน
เรนเดอร์กูไม่ได้ขอ
<laughs>
ทำไมวะ
นี่เหวอเหรอ ไอ้โกอาการออกจัดเลยนะ
ทำไมวะเพื่อนไอ้ มึงเปิดโทรศัพท์ดูดิเพื่อน ฮัลโหลโบ๊ทไอ้ไม่ใช่ฮัลโหลโบ๊ทฮัลโหลพี่เกต
อ่ะ
ฮัลโหลพี่โรคอะไรเนี่ย
พี่ 17838เบอร์ใครเพื่อน
หนึ่งอะไรนะ
พี่ภู
อ๋อพี่ภูโอเคครับเดี๋ยวผมถามให้นะพี่เกตเดี๋ยวผมได้ครับพี่ผมเคลียร์เรื่องแกง
อยู่ว่าไม่น่าอยู่นะ
เฮ้ยมันรีบวางสายเนาะพี่เกตอะไอ้เหี้ยมันคุยแม่รู้เรื่องเลยนะ นั่นแหละไอ้ฟ้าที่พี่จะบอกก็คือ ถ้า มึงไม่อยากเปิดเผยดีลเราอะเข้าใจความหมายปะมึงอะต้องเดินช้ากว่าเขาก้าวหนึ่งเว้ยให้เขาออกตัวก่อนมึงเข้าใจพี่ปะ
ครับ ยังไงอะพี่
เมื่อไหร่ยอมโดนแค่ลูกหนึ่งเว้ยหมายถึงว่า ถ้า Diamond Head มีอ่ะแสดงว่าถูกไหมถ้า Diamond Head มี แสดงว่าเขาต้องรวมกับตะแก๊งหนึ่งเข้าใจความหมายพี่ไหมซึ่งถ้าเขาไปไม่ได้ก็คือเป็นเสียไม่ได้เพราะเสียไม่ได้เงินทองเยอะที่สุดถ้าเป็นโอเวอร์ก็คงไม่ครบอยู่ดีซึ่ง
อืม อ่า อืม
มึงก็ต้องยอมโดนก่อนเพื่อว่า เราจะได้ดีลเราที่เรามาพูดวันเนี้ยมันจะไม่เปิดออกไปเว้ยว่าเรามาคุยกันล่วงหน้าแล้วเข้าใจความหมายป่ะเพราะว่าถ้ามึงเอาไปใช้เลยอ่ะสมมติว่าเขายังไม่ถึงแล้วมึงเอาไปใช้กับเขาเลยเท่ากับเขาจะรู้แน่ว่าเรามาคุยกันก่อนเข้าใจไหม
อืมอืมเข้าใจพี่เข้าใจเข้าใจ อืมเข้าใจครับพี่เข้าใจ
ถูกผมมองว่าอย่างนั้นก็ถูกครับเพราะว่า
ก็ถูกไหมเวสเพราะว่า
ต้องโดนมาก่อนอ่ะถึง
ต้องโดนมาก่อนถูกต้องต้องโดนมาก่อนแล้วให้ได้คิดไงให้ได้คิดหนึ่ง
ใช่ใช่
step ก่อน พี่ว่าอย่างนี้จะดีที่สุดเพราะว่าพี่ยังไม่ติดอยู่แล้วที่จะขายให้ถ้าเป็นดีลที่ว่าฟ้าจะไม่ตัดทรัพยากรพี่หรือกำลังพี่อะไรเงี้ยพี่โอเค แต่ถ้าเรื่องไอ้ดอกใหญ่อะเหมือนเดิมเต็มที่ฟ้าเล่นเลยเข้าใจปะ
ได้ครับพี่
ฟ้าไปใช้เลยไม่ว่าแก๊งไหนจะมาตีฟ้าหรือว่าอะไรที่ถ้าฟ้าอยากจะเอายาวิ่งไปใช้อะก็มาขอซื้อพี่ แต่ว่าก็แค่ไม่ต้องบอกแก๊งอื่นว่าซื้อมาจากพี่เพราะสุดท้ายแล้วอะ พี่อะก็ไม่ได้ขายแค่แก๊งฟ้ากันนะพี่บอกฟ้าไปแล้วว่าความลับของพี่ก็คือมีป้าอีกแก๊งหนึ่ง
อืมมีไอโชว์ด้วย
ที่พี่จะขายยาวิ่งให้เราก็แลกความลับกันแค่นั้นเอง มันก็มองได้หลายเวถูกปะล่ะใช่ เอาประมาณนี้แล้วกันฟ้าโอเคไหม
ได้ครับพี่ได้ครับ
เนาะน่าจะตามนี้น่าจะโอเคที่สุดก็คือ
แต่ที่ผมขอพี่เลยนะพี่
ว่า
พี่ไม่ต้องไปถามเขาได้ไหม
ไม่ถามถ้ามึงไม่ถามกูไม่มีกูไม่ถามอยู่แล้วฟ้า 100% น้องถ้ามึงบอกกูยิ่งชัดเจนว่ากูจะไม่ถามเว้ยกูไม่จำเป็นต้องไปถามเลยกูไม่น่าคิดกับตัวเองแล้วว่ากูอยากรู้จริงเว้ยแต่กูก็ไม่จำเป็นต้องไปถามมาไปถามมันเหมือนแบบ คือถ้ากูไปถามมันแน่นอนหนึ่งคือมึงเสียแน่นอนหนึ่งอะสองกูก็ไม่อยากคือมึงมาพูดกับกูอะกูก็ไม่อยากแบบว่าต้องไปหักหน้ามึงสามกูพูดไปเหมือนกูต้องไปวิ่งหาเขาอะทั้งที่แบบกูอะเขาต้องวิ่งมาหากูเว้ยในเมื่อเงินทองกูนำ แต่เขาไม่ได้วิ่งหากูเลยเข้าใจความหมายป่ะ
เข้าใจ
ถูกไหมขนาดมึงอะนั่งนับเงินทองกูอะนั่งคุยมึงยังจับไต่กูได้เลยที่เมื่อวานกูไปหยอดใส่ MD ถูกป่ะล่ะ
ใช่ เพราะว่าที่ผ่านมาพวกพี่ไม่นี่ไง ไม่แหลม แต่เมื่อวานคือไปล้อหลอก MD จัดอะ
ไม่แหลมนะแหลมหรอ กูดูแหลมหรอวะเพื่อนโบ๊ทเมื่อวานอะ
ไม่หรอ
แหลม
ฟิลกูแหลมหรอครับเพื่อน
ปกติ
ตัวพี่แหลมไหมน้อง
แหลมอยู่แล้ว
เออก็ปกตินะ
อันเนี้ย
เป็นอย่างนี้มานานแล้ว
อันเนี้ยผมไม่รู้นะว่าเขาจะรวมกันหรือไม่รวมกันแต่อนาคตอะสุดท้ายอะ ถ้าสมมติพวกพี่ได้อะ ผมอยากรู้ความคิดพวกพี่เฉยๆว่า อย่างธนาคารใหญ่ airdrop แก๊ง airdrop บ้าน40 คน10 คนอย่างเงี้ย เอาเป็นว่าพวกกิจกรรมอะตรงนั้นตัดออกไปดีกว่าเอาเป็นว่าพวกงานในเมืองดีกว่าพวกงานร้านอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คุ้มพี่ไม่คุ้ม
ไม่เล่น
ไม่เอาจริงเหรอ
คำว่าไม่เล่นเลยดีกว่า
ไม่เอาจริงเหรอ
เสียเวลามาเสียของด้วยแล้วก็มีแต่เรื่องให้ปวดหัวเว้ยเปลืองกระสุนฟ้ามึงคิดดิมันคุ้มจริงเหรอ
อย่างนั้น
ที่ทุกวันเนี่ย
โอเคถ้าพี่บอกว่าพี่ไม่เอาอะอย่างนั้นอะอนาคตถ้าสมมติว่าผมดิวกับพี่แล้วเนี่ย อย่างนั้นผมจะขอไปคุมนะตรงนั้นอะถ้าได้ยากันยาวิ่งอะ
เชิญเอาเลยน้อง แต่ถึงตอนนั้นอะถ้าพี่ตัดสินใจเปลี่ยนใจอะไรใหม่อะเดี๋ยวเรามาค่อยไปคุยกันใหม่ก็ได้ฟ้าเข้าใจปะ
ได้ครับพี่ได้ครับ
แต่ตอนเนี้ยพี่พูดตรงนี้เลยว่าไม่พี่คงไม่มีแผนไปตรงนั้นเร็วๆนี้แล้วก็
ไม่มีเหตุจำเป็น
ขี้เกียจคุมอ่ะ
ขี้เกียจคุมอ่ะ
มันขี้เกียจต้องเอาคนในแก๊งมางัดร้านนะมันแบบเอาคนในไปทำอย่างอื่นดีกว่า
ใช่มันพวกกูเคย
ไอ้โก้นี่ตัดทิ้งไปเลยนะมันคุมอะไรไม่ได้หรอกเดี๋ยวมันก็ไปงานทอล์กงานนู่นงานเนี่ย
ไอ้คุมในความหมายผมคือไม่ได้แบบไปคุมอย่างนั้นนะหมายถึงว่าก็คือเอาลูปตลอดอ่ะ
คนมาเล่น
ใช่ใช่ใช่
อาจจะมีแจมแต่ถ้าเจอพวกมึงกูถอยให้แล้วกัน อาจจะมีแบบอยากเล่นเข้าใจความหมายปะอยากเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยอาจจะอยากเล่นมากขึ้นแต่ว่าคงแบบว่าให้เป็นงานแก๊งต้องมานั่งเล่นแบบจดลงจดลูปพี่คงไม่ทำอ่ะฟ้าเข้าใจความหมายปะ
เข้าใจครับพี่เข้าใจครับ
เป็นเวนั้นแล้วกัน
นั่นแหละสิ่งที่ผมขอพี่ก็คือ ไม่อยากให้พี่ไปถามเขาอะแค่นั้นแหละ
ได้ไม่ถาม 100% น้อง ไม่หลุดจากกูแน่นอนจากแก๊งกูแน่นอน
โอเคครับพี่
เออเพราะกูก็ไม่ถ้ากูคือกูก็ไม่อยากแบบว่า ออกตัวแรงนะฮะไม่แต่แค่สุดท้ายสิ่งที่มึงบอกกูอะมัน ทำให้กูผวาได้อยู่มึงเข้าใจความหมายไหมทำให้กูคิดทำให้กูได้คิดอะเพราะว่ามันอยู่นอกความคิดกูเลยเว้ยที่เขาจะรวมกันอะหรือว่าที่พี่เกตจะมาพูดกับมึงอย่างนั้นเข้าใจความหมายปะ เพราะทุกแก๊งแม่งบาดหมางกันหมดเว้ยมีแค่กูอะ
ใช่
มีแค่กูอะที่ไม่เคยที่กูไม่รู้นะใครจะหมั่นไส้กูหรือเปล่าแต่กูก็ตัวกูเองก็ไม่เคยแบบหมั่นไส้ใครหรืออะไรมึงเข้าใจความหมายปะ กูก็อยู่ของกูเฉยๆ ก็ไม่เห็นมีใครมาตีหรือมีอะไรเข้าใจความหมายปะ
เข้าใจครับพี่
เออกูก็อยู่กูบอกแล้วว่าถ้าไม่มีใครเหยียบตีนกูก็ไม่ต้องไปยุ่งกูก็ไม่ยุ่งด้วยก็ต่างคนต่างอยู่แค่นั้นเอง
แต่ ผมคิดว่าหลังจากนี้แก๊งผมน่าต้องระวังตัวเป็นพิเศษ ได้กลิ่น
อุ้ย กลิ่นความกลัว ฟ้าพี่ได้กลิ่นความกลัวจากตัวมึงน้อง กลัวหรือเปล่า
ไม่ผมไม่ได้กลัวผมไม่ได้กลัวเลย ผมซัดได้หมดอยู่แล้ว
แป๊บนึงนะเดี๋ยวพี่เอายาวิ่งปิดจมูกไปให้
โอเคพี่ชาย
ครับน้องชาย
เดี๋ยวเขาก็ผวากันหมด
พูดอย่างนั้นทำไมน้องมึงเคยแบบมึงเคยเห็นอุลตร้าแมนไหมแบบมีคนมาตีมึงกดยาวิ่งหามึงน้องกูกดยาวิ่งกลับอย่างเงี้ยน้องวิ่งจุ๊ดจุ๊ดจุ๊ดตามตูดกันอ่ะไม่ทันอ่ะน้องถ้าเข้ากันอ่ะน้องชาย
ผมว่าเขาน่าจะใกล้ได้แล้วถ้าเขาแบบไปดิวกันจริงๆอ่ะ เผลอๆพร้อมพี่ด้วย เผลอๆแบบแพทอัพมาปุ๊บมาพร้อมพี่อ่ะ
โอ้ยไม่มึงจะพูดเพื่ออะไรให้กูเซ็งเพื่อ
อันนี้คาดเดานะ ไม่รู้ผมเดา
ตอนแรกกูก็ไม่เซ็งเลยนะฟ้าตอนแรกกูแบบอาถามไอ้ฟิวไอ้โบ๊ทตอนแรกกูเซ็งไหมอ่ะตอนแรกมึงกูเข้าใจความรู้สึกมึงเลยตอนเนี้ยถูกไหมเพื่อน เนี่ยที่มึงนั่งคุยเนี่ยกูรู้ตอนเนี้ยมึงกำลังนั่งคิดในหัวว่าแบบเหี้ยอะไรวะไอ้เหี้ยตอนแรกพวกกูคุยกันว่าแบบเออช่างมันเถอะยังไงกูเราเข้าใจทางแอดมินเข้าใจปะไอ้ฟ้าว่าเขาทำหลายอย่างเว้ยเออเราก็ไม่อยากไปกดดันเขามันก็เป็นแบบว่า
ครับ
เราเร็วไปเองไหมมันก็ไม่เร็วหรอกที่แผนมันก็อัปเดตไปแล้วมันเหลือแค่รอเขาอะมาสแกนแล้วอัปเดตลงเลยอีกทีเข้าใจปะ
อืม
ภาพเสียแต่ว่าแค่พอรู้แบบนี้อ่ะมันกลัวน้องพี่กลัวอยู่น้องชาย
อย่างอื่นไม่เท่าไหร่หรอกพี่หลักๆน่าจะล็อกสตาร์แหละพี่
เออใช่
ที่เขาแบบไอเนี้ยไม่ว่างอ่ะ
ก็นายกทำแต่เรื่องรถอะตอนเนี้ยกูถามเพจแบบคุยกับพี่โดบอกว่ารถอย่างเดียวในน้องอะไรอย่างเงี้ยเพราะวันพี่ก็ ticket ไปถามนายกกันแบบว่าพอได้ up พี่ก็ลองถามเลยเพราะว่ากด up ปุ๊บวิ่งไปหน้าตู้แล้วกดยังไงฟ้า ไอ้เหี้ยตู้กดไม่ได้ งอม
นั่นแหละพี่ก็เอาเป็นตามนั้นอะคือที่ผมมาบอกพี่ก็เหตุผลผมก็บอกพี่ไปแล้วว่ามันดูไม่ยุติธรรมสักเท่าไหร่
เอ๊ะ
ถ้าพวกพี่ต้องมาโดนลุมอะ แค่นั้นเลย
มึงเหมือนพวกพระเอกอะนะฟ้าเนาะแบบกูกำลังเป็นควายโดนสวม
ที่แต่กูมองว่าถ้าเขารวม
กูอ่ะกูกำลังเป็นควายโดนสวมเขาจริงนะไอ้ฟิวเมื่อกี้เราอะ
ไม่กูแต่กูมองว่าถ้าเขารวมกันจริง แล้ว สุดท้ายมันสมมติว่าถ้าเสียไม่ได้ให้เงินทองในมเหตุใช่ไหม
เออ
เสียไม่ได้เขาก็จะบ้านเวลศูนย์อย่างนั้นไปตลอดเลยนะเมื่อไหร่เขาจะเวล up มาถ้าสมมติว่า
ก็ใช่ดิกูงงเว้ยมัน make sense
ใช่
เขาผิดใจอะไรกันขึ้นมา
หรอฟ้ามัน make sense หรอ
ไม่แต่ผมว่ามันไม่
สุดท้ายแล้วบ้าน
make sense ผมว่าเขาไม่รวมหรอก
สุดท้ายแล้วบ้านของใครมันคือของคนนั้นไม่สุดท้ายแล้วมันก็เวลมันก็จะติดตัวบ้านของตัวเองไปตลอด
จริงไอ้เหี้ย
ก็อย่างที่พี่โกบอกอะเราก็คุยกันแล้วผมก็คิดว่าเขาไม่รวมหรอกเพราะแม่งแผลแม่งเยอะกันชิบหาย
แค่งงเว้ยไอ้เหี้ย มัน ไอ้เหี้ยแม่งกูเห็นแม่งสะกิดกันตลอดขนาดใน airdrop บ้านมันยังสะกิดกันเลยไอ้เหี้ย
แต่ถ้าสมมติว่าเขาอยากได้จริงๆอะเขาก็คงมาคุยแบบที่ผมมาคุยกับพี่ถูกปะล่ะ
อืม
ของพวกนั้นอะ
อืมเข้าใจ
อืม ถ้าดูจากนิสัยพี่ตอนผมว่ามันไม่รวมหรอก อืม
พี่ก็ว่าพี่ตอนไม่รวม
แต่สิ่งที่ผมรู้ก็คือผมก็บอกแค่นั้นเอง ที่เขามาเสนอให้ผม
เพราะว่าพี่ตัดดิว over ไปเลยพี่ว่า over อะถ้าเราไม่เฮดขออะเขาพี่ว่าเขาให้อยู่แล้วเว้ย 100%
ให้อยู่แล้วใช่
แต่สิ่งที่มึงพูดกับกูอะฟ้าหนึ่งอย่างใช่ไหม ทำให้กูคิดอีกอย่างหนึ่งเว้ยฟ้า
ครับ
มึงพูดกับกูว่า พี่เกตบอกว่าจะทำสัญญากับมึงแค่แก๊งเดียวถูกปะ
ใช่ตอนแรกบอกจะทำกับผมแค่แก๊งเดียว แบบให้พวกผมค้าฟรีอ่ะ อืม แล้วก็จะเอาเงินในส่วนนั้นที่เอาของพวกผมไปอ่ะมาโปะคืนให้
ไม่หรอกพี่ว่าสุดท้ายมันแค่พูดแค่พูดกับมึงมันก็พูดได้เว้ยกูว่ามันพูดได้หมดแหละถูกปะล่ะ
แต่มันจะนานแค่ไหนอ่ะ ใช่พี่
มันจะเปลี่ยนไปคุยกับคนอื่นมันจะพูดยังไงก็ได้เว้ย คิดไปก็ปวดหัวรอดูดีกว่าไอ้เหี้ย
อืม
จริง
คือที่พี่บอกอะ ยังไงวะเวทก็คือหมายถึงว่าตอนที่บ้านอัพมาแล้วอะแบบมียากงยากันแล้วก็คือถ้าพวกผมเอาไปใช้เลยมันก็ดูแบบไอ้นี่ปะดูแบบ
ใช่มันโจ่งแจ้งไป
ใช่ถูกถูกจงแจ้งไปเว้ยไอ้ฟ้ามึงนึกภาพตามนะ
มันต้อง เหมือนเราแบบ
อ่ะแล้ว ให้เบนพูดเลย
สู้ไม่ได้เราก็เลยเราต้องมาขอให้เขาช่วยอ่ะทีนึงอ่ะมันต้องเป็นเวนี้
อ่าถูก ใช่มันถูกมันต้องเป็นเวนั้นเวที่แบบว่าเวที่มึงแบบว่า
อืม ฮัลโหล
ว่าไงฟ้า
นึกว่าหลุด
ไม่หยุดน้องไม่หลุดน้องมาไม่พี่จะบอกงี้ว่านั่นแหละอย่างที่เวสพูดถูกแล้วเพราะว่าถ้ามึงใช้เลยอ่ะมันจะดูว่าเรามาคุยกันนานแล้วเว้ยแต่ถ้ามึงเพิ่งใช้อ่ะมึงจะเป็นผู้ถูกกระทำเว้ยไม่ใช่ผู้โดนกระทำไม่ใช่ผู้กระทำเขาเว้ยฟ้า
ใช่
ทำตัวน่าสงสารไปน้องคนเขาเอ็นดูน้องเชื่อพี่ดิ ใช่ไหมครับน้องชายพี่
ใช่เหรอครับพี่ชาย
ครับน้อง ให้คนเขาเอ็นดูเลยดีกว่าเนาะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาด
กูโดนอย่างบ่อยเลยนะพี่
<laughs> ก็น้องชายพี่รันไงปีนี้อ่ะไอฟิลกูถามหน่อยว่าปีนี้2024นอกจากฮิโรชิมึงเห็นแก๊งไหน run ไหมเพื่อน
ไม่มี
ที่ตีมาเนี่ยไอเฮีย ฮิโรชิจะ run แล้วได้ปืน4
อันจัด
MK2 จากเทียไปอีก5คนลั่น
เว้ย
ผวา
อุ้ย
ไอเฮีย ผวาจริงบอกให้ แล้วมึงก็รู้อยู่ปืน
ไม่ผมจบ story over เพิ่งเคลียร์คนออกไป
วงนอกแก๊งเทีย ลั่นน่ะ
เซ็งเหมือนกัน ซ้อมมาไม่ได้เคลียร์อะไรเลยแม่ง
ใช่หรอ อ้าวนี่ อันนี้ซ้อม
ซ้อมไหมล่ะโอ้ยให้โรชิซ้อมกับเราปะล่ะ
มันเสีย mood เล่นพี่ต้องมานั่งรอคนอ่ะ
ซ้อมไหมล่ะไม่ล่ะซ้อมไหมล่ะซ้อมกันไหมล่ะ
ซ้อมไหมล่ะฮิโรชิซ้อมกันไหมล่ะซ้อมกับอาไหม
เอาวันไหนดีครับพี่
ว้ายฟ้าเอาไปเล่นเลยเหรอ
อาทิตย์หน้าถ้าเป็นต้องอาทิตย์หน้าทีนี้พวกกูแข่ง
อาทิตย์หน้าได้ไหม
ได้พี่เดี๋ยวเราค่อยคุยกันอีกทีก็ได้พี่
ได้เพราะทีนี้พวกมันมีแข่งกันเนี่ยอยากให้พวกมันโฟกัสเรื่องแข่งด้วย
อย่างนั้นอะ ได้ครับพี่ได้ครับ
โอเค ได้โอเคฟ้าไม่น่ามีอะไรละนั่นแหละก็มึงอะไรมึงก็ปรึกษาเบสแล้วกันไม่ก็ทักหาพี่ก็ได้เรื่องถ้าแบบเขามาคุยอะไรกับมึงเลยอะไรอย่างเงี้ยโอเคป่ะน้อง
โอเคพี่ ไม่ผมว่าไม่น่ามาคุยแล้วแหละเอาจริงๆอะ เพราะว่าผมปฏิเสธไปตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มึงโทรไปปฏิเสธเลยใช่ไหม
อืม
แล้วไม่เขาไม่โทรมาขอพี่มาเผื่อเราจะรวมกันแบบขับฮอด้วยกันอะไรเงี้ย เป็นไปได้อยู่นะถ้ารวมกับพี่ถ้าจะขับฮอแบบไปกันไกลอ่ะน้องไปด้วยกันไปได้ไกลนะเว้ยไอ้เหี้ยไอ้ฟ้ามึงนึกภาพนะถ้าในประเทศมาคุยกับพี่อ่ะแล้วถ้าพี่รวมกับในประเทศอ่ะอือ
มัน แล้วใครจะเล่นด้วยพี่งั้นอะ
เอออืออ่ะ เงินทองเป็นล้านน่ะปล่อยเช่าฮออะไรอย่างเงี้ย เออไอ้เหี้ยมันดีว่ะ
แล้วอันที่ผมถามพี่หน่อย
อื
เมื่อวานที่เราคุยกันที่แลนด์อะพี่จำได้ปะ
ม
ถ้าสุดท้ายแล้ววันใดวันหนึ่งเราต้องวนมาตีกันนะ อันนี้พูดถึงอนาคตนะพี่
มึงเคยเห็นกูเป็นยังไงฟ้า กูเคยไม่แฟร์กับมึงเหรอ
ไม่เคยก็ถามไว้ก่อน
เออถ้าจะไม่เล่นยาวิ่งก็ไม่เล่นทั้งคู่แต่ถ้าจะเล่นยาวิ่งก็เล่นทั้งคู่แค่นั้น
ได้ครับพี่
เออแค่นั้นเลย เล่นให้สนุกเว้ยฟ้าเราตีกันอะถ้าเราต้องบาดหมางอะไรกันอะพี่ก็ไม่เคยแบบว่าเล่นไม่แฟร์กับแก๊งไหนเว้ย นอกจากพี่จะหมั่นไส้จริงๆอะ เข้าใจความหมายปะ นอกจากเขาทำเหี้ยกูอะกูว่าเหี้ยกลับแค่นั้นเอง
อืม
เพราะกูไม่ถ้าเราแค่แบบเรื่องเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยอะไรที่คุยกันได้อะถ้ามันไม่ได้แบบว่าเราต้องมานั่งเกลียดนั่งโกรธกันอะมึงกูว่าขายให้มึงได้แล้วเว้ยฟ้า เข้าใจปะหรือว่าเราแบบมึงแบบเอ้ยพี่โกบผมอยากแก้พี่วะยาวิ่งทั้งคู่ได้ปะพี่ขายผมอะไรเงี้ยอ่ะได้หรือว่าผมอยากได้ยาวิ่งเลยพี่เล่นแบบชิวๆธรรมดาได้คุยกันแต่พี่บอกนะว่า
โอเคครับพี่
พี่จะตีกับมึงอีกครั้งหนึ่งก็คือตอนพี่กลับไปใส่สูทดำแค่นั้นแหละฟ้า
ได้พี่
ก็นานหน่อยอ่ะพี่คงไม่รีบช่วงเร็วๆนี้หรอกพี่อยากโฟกัสเรื่องบ้านก่อนด้วย อยากลองอะไรให้มันแบบว่า ให้มันเข้ามือเข้าแผนก่อนถูกปะล่ะ
แต่มันหลายปัจจัยนะเว้ยพี่ไปตีเขาอะอย่างที่ผมบอกพี่อะ
เรื่องอะไร คือ
จริงถามว่ามันแหลมกับพวกผมบ่อยไหมแทบทุกวันอะเอาจริง แต่ว่าผมเลือกที่จะปล่อยผ่าน
หมายถึงแก๊งอะไร
ทั้งคู่อะ
ใช่ทุกวันเลยเหรอ
ทุกวันเกือบทุกวันดีกว่า
ไม่เห็นที่ ทำไมวะฟ้าพี่ถามเลยทำไมพี่ไม่เคยโดนแหลมเลยวะ อันนี้พูดจริงนะ ว่าจะในประเทศหรือเสียไม่ได้เพราะว่า เป็นที่การมาตัวพี่หรือว่าหรือพวกมึงสดหรือวะฟ้า อันนี้มึงมาจากดิพวกดินแดนปลาดิบปะเห็นสดจัดเลย
ไม่มันอาจจะนี่ก็ได้อาจจะแบบก่อนๆแบบ ตั้งแต่แรกที่เรายังไม่มาหรือเปล่าโก
โอ้
มันเห็นพวกผมเล่นตลอดไง แบบ จะพูดว่าไงดีวะ
สู้ก็มึงแบบว่าสู้ได้สู้ไม่ได้มึงก็เล่นอ่ะถูกปะล่ะ
ใช่พี่
นะแต่กูพูด
ก็ไม่รู้จะไปจ่ายทำไมเอาเงินที่จ่ายมาเล่นดีกว่า
อุ้ย
เอาผมพูดถูกปะล่ะพี่
แล้วก็ถูกก็ถูกก็ถูกก็ได้สู้ดีกว่านะ
แต่สำห รับบางแก๊งอะมันก็ไม่ใช่ไงถ้าแบบว่ามันแบบมันคนละเวทกันเกินไปอะ พี่ก็น่าจะเห็นภาพ
อือฮึ แต่มึงลานจริงนะฮิโรชิ2024อ่ะ แล้วสู้กับฟามิงโก้ไงต่อน้อง <laughs> ฮะ
โอ้มันไม่เอาแล้วพี่จักไปไหนก็ไม่รู้
5M ก็ไม่เอาแล้วเหรอแล้วอย่างนี้อยู่ร่วมโลกกันได้ไหมเนี่ยน้องเนี่ย ฮะ
ไม่รู้อ่ะพี่แก๊งผมมันไม่ค่อยชอบขี้หน้าอยู่แล้ว
หรอ
ก็เมื่อวานผมบอกพี่ไปแล้วเนี่ยที่ผมให้คนในแก๊งไปไล่ชนคนขี่มอเตอร์ไซค์ทั้งเมืองอะ
โอ้โหจะชวนพี่นะพี่ขอโอเคไหมกลัว
โอเคพี่ชาย
โอเคครับน้อง ไม่เอาแบบขับอยู่สักพักโอ้ฮิโรชิมาชนโอ้งอมงอมแตกกันนะงั้นอะน้อง
เอาแต่เอาจริงสุดท้ายไม่ว่าแก๊งไหนชนพี่พี่ก็ซื้อเรื่องไม่ได้นะถึงมีหลักฐานอะ ถูกปะล่ะ
อันนี้แซะอันนี้แซะใครป้า
ไม่ได้แซะบอกเฉย
เหมือนแซะเลยอ่ะ เหมือนแซะพวกแบบ เออ สะสะสะ อะไรเหมือนแซะพวก
อะฮะ
<laughs> โทษทีน้องโทษที ไม่แต่กูจะบอกว่าเมื่อวานกูชอบที่มึงพูดนะฟ้า จริงเพราะว่าสุดท้ายแล้วชายหญิงมันเท่าเทียมกันเว้ยในมุมมองพี่นะ มันไม่เกี่ยวหรอกถ้ามึงทำแก๊งมันคือพร้อมเว้ยมันก็คือแก๊งเว้ยแก๊งก็คือแก๊งมันไม่ได้แบ่งว่าเป็นแก๊งหญิงแก๊งชายเว้ยสุดท้ายแก๊งก็อยู่ในนมจะเป็นนมผงเสียไม่ได้หรือแก๊งอะไรก็คือเข้าในสล็อตแก๊งหมดเข้าใจปะ มันแค่คิดกันไปเองเว้ยว่าเป็นแบบแก๊งผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย ทำไมแก๊งมึงมีผู้หญิงอะทำไมแก๊งมึงมีผู้หญิงอะทำไมผู้หญิงพวกนั้นไม่ไปทำแก๊งด้วยกันอะเข้าใจปะฟ้า
อืม
มันก็เหมือนกันแค่นั้นเอง
ก็นั่นแหละพี่แต่มันพูดไปมันก็เท่านั้นนะพี่ คนยังไงคนมันก็ต้องเข้าข้างผู้หญิงก่อนอยู่แล้ว
อืม อืมก็นั่นแหละสุดท้ายแต่ว่า
ถูกปะล่ะ
เรื่องบอกเว้ยถ้าเรื่องกูเข้าใจมึงว่านะถ้าเขาอยากขอโทษมึงจริงๆอะเขาควรจะขับเขาควรจะขอโทษอ่ะมันมึงเข้าใจปะเหมือนที่กูทำอ่ะหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยกูทำตลอดนะที่แบบถ้ากูชนแล้วกูจะขอถ้ากูตั้งใจจะขอโทษอ่ะกูก็จะขับไปขอโทษจนกว่าเขาจะขอโทษเว้ยแต่ถ้ากูไม่สนกูก็จะไม่สนกูขับชนแล้วกูก็ขับไปเลยนั่นคือกูไม่ตั้งใจขอโทษเลยเข้าใจปะ
ใช่ แก๊ง แก๊งผมก็เป็นอย่างนั้นพี่อย่างเคสล่าสุดเมื่อประมาณเดือนที่แล้วอะแก๊งผมไปขี่แบบสวนเลนกันมาชนดัมเบิลเฮดอะเอาผมไป 2M อะแก๊งผมอะ
อืม2M เลยเหรอ
อืม ไม่เอากล่องซ่อมนะเอาตังค์เลย 2M
ซื้อก็ แล้วจ่ายไปน้อง
น้องมันไม่รู้ไงมันไม่มีใครอยู่ในเมืองด้วยมันก็ยอมจ่ายไปมันโดนขู่โดนอะไรไง
แล้วถ้ามึงอยู่จ่ายไหม
ไม่จ่าย
เฮ้ยเอา 2M ไปเล่นดีกว่าเหรอน้อง
จ่ายทำไมอะพี่ มันไม่ใช่เอา 2M ไปเล่นพี่ถ้าสุดท้ายแล้วสภาเขาบอกมันผมก็มองว่าเรื่องชนรถอะมันไร้สาระเว้ยพี่ อืมแต่คือถ้าคนมันตั้งใจที่จะขอโทษจริงๆอะผมว่ามันแค่กล่องซ่อมกล่องเดียวมันก็พอแล้วปะ
ถูกพอแล้วไอ้เหี้ย
เพราะว่าอันนี้มันไม่ใช่ว่ามันไม่ตามขอโทษเว้ยมันก็บีบแต่ขอโทษจอดรอขอโทษ
มันไร้สาระสำหรับพี่อะถ้าไม่ได้แบบว่าถามว่าอย่างน้อยถ้ามึงตั้งใจจะก็อย่างที่มึงบอกเว้ยถ้าตั้งใจจะขอโทษแล้วอ่ะ กูก็มองถ้ากูเห็นถึงความตั้งใจของมึงอ่ะกูก็โอเคเว้ยแต่ถ้ากูไม่เห็นถึงความตั้งใจของมึงอ่ะเรื่องขับรถชนมันก็ไม่ใช่เรื่องเล็กไฟฟ้าเพราะแปลว่ามึงไม่ได้สนใจหรือไม่ได้แคร์ไม่ได้เห็นหัวกูเลยเข้าใจปะแค่นั้นเอง
ใช่
มันจะเป็นคนละเรื่องกับเรื่องรถชนเลยเว้ยว่าที่ถึงบอกว่าเมื่อวานอ่ะมันไม่ใช่เรื่องรถชนเว้ยแต่มันคือเรื่องที่เขาไม่ได้สนใจไม่ได้นี้มึงมากกว่าเข้าใจปะฟ้า
พี่ว่าถ้าเป็นแก๊งอื่นอ่ะ เขาให้เล่นปะ
ไม่รู้อ่ะแต่ถ้าหลักฐานใช่ไหมพี่ว่าอาจจะให้ก็เลยนะอาจจะเป็นไปได้ ไม่รู้อ่ะ โอเคฟ้ามึงพักผ่อนเถอะหาอะไรทำเถอะน้อง
โอเคครับพี่ยังไงเดี๋ยวว่างครับขอบมากครับพี่โก
ได้เดี๋ยวพี่อัพได้เดี๋ยวพี่บอกว่าราคาเป็นยังไงหรืออะไร
ได้ครับพี่ได้ครับ
ราคาถูกในเมืองอะไรแต่ว่า ก็ต้องดูอะว่าของที่ใช้มันคืออะไรอะ ฟ้า
ได้ครับพี่ได้ครับ
แล้วก็ต้องเทียบกับ demand supply ทรัพยากรความต้องการในเมืองด้วยว่าของนี้มันขาดตลาดไหมหรือว่าแก๊งกูถือเยอะแก๊งมึงถือเยอะหรือว่ามีอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะไม่แน่กูอาจจะเปิดให้มึงมา craft ในบ้านกูก็ได้เข้าใจปะ ขอดูก่อนว่าเป็นยังไงเคป่ะน้อง
ได้ครับพี่โอเคครับพี่
แต่พี่ยังไม่รับปากนะเรื่อง craft แต่ว่าพี่ขายให้แน่นอน
ได้ครับพี่โอเคครับขอบคุณครับพี่
ครับตามนั้นฟ้าน้อง
ขอบคุณ
ครับผม
ฮัลโหลให้ผมไปเอาเลยป่ะไอตัวเด้งเมื่อวานอ่ะ
เฮ้ย ฟ้า
หยอกเล่นพี่หยอกเล่นหยอกเล่นนะหยอกเล่นนะ
ฟ้าฟังพี่นะฟ้ามึงไม่กล้าหรอกจริง
ใช่พี่ผมไม่กล้า
ถ้ากล้ามึงทำแต่เมื่อวานแล้วมึงไม่กล้าหรอก
ใช่พี่ถูกต้องพี่
อะไรวะตัวเด้งเมื่อวาน
ฮะ
คืออะไรวะตัวเด้ง
ไปกับพี่โขที่แลนด์ SMD
มี
ตอนที่เรามีปัญหาไปฟาร์มิงโก้อะ เรามันมีตัวเด้งไง
อ๋อ
เด้งออกเด้งให้ไง ไม่ใช่แก๊งตัวเองอะแต่เด้งให้อะ